สายันสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับเกม Looking Glass เกมที่เราจะเล่นเป็นน้องแกะ ดัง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  เกมที่เราจะเล่นเป็นน้องแกะที่ติดอยู่ในห้องแล้วเราจำอะไรไม่ได้เลยว่าเราตื่นขึ้นมาในห้องนี้ได้ยังไงเราเป็นใคร ไม่รู้เราไปติดตามกันได้ คลิปนี้อาจจะเสียงเบาหน่อยนะเพราะมีคนอยู่บ้าน และจะมีเสียงพัดลมหน่อยเพราะว่าร้อนมาก ไป โอเค ดับเบิลยู เอ ดี confirm อือฮึ ร่างกายของฉันมันรู้สึกหนักๆแฮะ ฉันรู้ว่าฉันอยู่ในห้องนะฉันอยู่ที่ไหนฉันเป็นใครกันเนี่ย ไหนว่าใช้เมาส์ได้อ๋อเราใช้เป็นปุ่มอันนี้ ดูไอเทมได้ ถ้วยที่มีชาฉันควรดื่มมันไหมอ่ะลองดื่มดู รสชาติไม่ค่อยดีเลยนะ อันนี้อะไรเอ่ย ทั้งหมดนี่มันเป็นเหมือนกับว่าฉันเหมือนกับว่าอะไรที่เขียนแล้วมันดูเละเทะฉันอ่านไม่ออกสักอันเลย เหมือนกัน ใช่เขียนเหมือนกัน อ่ะฮะ มันเต็มไปหมดเลย ฉันพออ่านจะพอจะอ่านบางคำได้นะ The you อ่านไม่ออก หลังจากนั้นเป็นตัวยึกยือยึกยือ น้องตุยนี่คืออะไรเอ่ย Hello ฉันคือจุด save กระต่าย คุณสามารถมา save กับฉันได้นะถ้าอยากจะคุยแล้วก็ฉันก็พร้อมที่จะคุยกับเธอเหมือนกันนะอยากจะ save ไหมล่ะ save สิคะ ไหนดูสิ คลิกไม่โดนเลยไม่มีอะไรใช่ไหม อ่ากดผิด กระจก กระจก ไม่มีเงาสะท้อนของฉันแฮะ เราเป็นผีหรอวะ ฉันรู้สึกเหมือนจำอะไรได้บางอย่างนะ แต่ก็จำไม่ได้ว่าคืออะไร รูปภาพภาพวาดของแกะ มันเป็นอะไรที่ดูแปลกๆนะ Family ครอบครัวอัลบั้มของครอบครัว ดูหน่อยไหมดูสิ รูปในนั้นมันถูกฉีกขาดไปหมดเลยบอกไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร ขวดแก้ว ขวดแก้ว เราหยิบมาได้ไหมเราหยิบไม่ได้ เก้าอี้ จะควรดื่มชาทั้งหมดเลยไหมอ่ะดื่ม เออรสชาติไม่แย่นะเออ มีอะไรบางอย่างลงไปในคอฉัน <coughs> ฉันไอออกมาเป็น น้ำเมือกสีดำ ฉันรู้สึกว่าตัวฉันกำลังจะ หน้ามืด โอเค กูได้ bad end หนึ่งอัน โอเค ได้ได้ได้ เกมนี้เห็นเขาว่ามี bad end เต็มๆสองอัน แล้วก็ ฉากจบดีสองอัน โอเคเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมไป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  เราต้องตามหาฉากจบอันนั้นให้ได้ เตียง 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 รู้สึกว่ามีอะไรเล็กๆนะ ดูมันหน่อยไหม เป็นกล่องไม้ กล่องไม้ มีหนังสือประวัติศาสตร์ด้วยฉันควรจะดูไหม มันเหมือนกับว่ามีกระดาษ คั่นไว้ในระหว่างหนังสืออยู่ คัตซีสไลด์ โอ้ ฉันเจอคีย์ฉันเจอกุญแจ มันจะดีเลยนะถ้าฉัน ใช้กุญแจนี่กับประตู ใครเป็นคนพาฉันมาใส่ไว้ในนี้นะ มีหนังสือดนตรี ดูมันหน่อยไหม มันคือไดอารี่ มันล็อกแฮะ ตอนนี้เรามีกุญแจ แต่กุญแจนี้มัน ใช้กับอะไรละวะ อืม โอ้ เมื่อกี้เกิดกดเร็วเกิน เราใช้กุญแจไปกับเฟรมรูปภาพ โอ้โอ เอาไปเลย ฮะ มันเหมือนกับห้องเมื่อกี้นะ แต่มันแตกต่างไป มันแปลกๆแฮะ ฉันรู้สึกว่าเหมือนติดอยู่ในนี่ นี่อาจจะเป็น เจ้าของ เดี๋ยว trap me must be อ๋อ คนที่พาฉันมาติดอยู่ในนี้อาจจะเป็นเจ้าของห้องก็ได้ กระจก ฉันเห็น เงาสะท้อนของตัวเอง ทำไมห้องนี้เราเห็นกระจก เราเห็นเงา แปลก ไปสิครับ เดี๋ยวกูก็รีบเกิน มันไปเหมือนกับ ไม้ที่เป็นแบบ ไม้แกะสลัก มันเหมือนกับว่าเป็นรูปที่แกะกำลังเหมือน ถือพินถือไม้ อยู่ด้านล่าง My desire Hippolyte ถึงฮิปโปไลท์ที่รักของฉัน นั่นอาจจะเป็นชื่อ Music History ฉัน อ๋อไม่ใช่ฉัน นี่มันควรจะจัดระบบให้ดีกว่านี้นะ มันน่าจะเละเทะ Some diary diary บางส่วนจาก diary ฉันเผลอทิ้งสมุดจดบันทึกของฉันก็ไม่ฉันทิ้งไว้ เธอรู้ใช่ไหม อันนั้นน่ะ มันน่าอายมากเลยนะ ฉันไม่ได้เขียนมาเป็นปีแล้ว แต่ว่าปิปป้ากลับเอาแต่หัวเราะ แล้วก็หัวเราะ เอาเถอะน่า มันใครมันจะไม่มี คนที่ตกหลุมรักบ้างล่ะ กับคนที่อยู่ในประวัติศาสตร์นะฮะ ก็เขาหล่อ ทำไมนะ ทำไมถึงฉันเขียนเรื่องพวกนี้นะ ตกหลุมรักกับหนุ่มในประวัติศาสตร์ แปลกแต่เจ๋ง เปปป้า กับการเขียนที่เละเทะ มันเหมือนกับว่าเขาเขียนถึงคนที่เขารักอยู่ไงไม่รู้ แปลกแฮะ แสดงว่าห้องที่เราอยู่เมื่อกี้ก็คือเราคือกระจก หรือเปล่ามันถึงได้สะท้อนกลับด้าน ทำให้เราไม่สามารถอ่านได้ นั่นเป็นเพียงแค่ทฤษฎี จุดหมาย ถึงฮิปโปไลซ์ ฮะ ฉันหวังว่าเธอคงจะไม่คิดว่าฉันจะเขียนสิ่งนี้ถึงเธอสิ เธอจะรู้สึกว่าตัวเองนั้น พิเศษมากเลยใช่ไหมล่ะ ฉันเกลียดจุดหมายขนาดนี้ให้เธอนะ ฉันเคยที่จะเห็นเธอทุกๆวัน มันรู้สึกแปลกๆนะ ที่มันทำให้รู้สึก intimate มันกลับรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่รู้สึกกดดัน ฉันจะไม่ว่าอะไรเธอหรอกนะ กับดีเทลที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันแค่อยากจะเขียนสิ่งนี้เพื่อพิสูจน์ ให้ตัวฉันรู้ว่า ฉันสามารถส่งเมลนี้ได้ โดยที่ฉันไม่ต้องฉีกออก flopping เอ้ย flopping up ไม่แน่ใจว่าอะไร ถึงดวงใจของเธอ ดวงดาวของเธอ ปิปป้า เราคือปิปป้า หรือเราคือฮิปโปไลซ์ เกี่ยวกับผม พวกมันถูกฉีกขาด โอเค เราเป็นคนที่ออกมาจากกระจกเหรอ หรือเราคือมีแฝดวะ มีหมึกรอบๆกระดาษโน้ตดนตรี หนังสือเกี่ยวกับดนตรี ถูกฉีกที่พื้น หนังสือที่เกี่ยวกับดนตรี แผ่นดนตรี อือฮึ โน้ตมันเต็มไปด้วยรอยเปื้อน เรานอนเตียงได้ไหมเนี่ย รอบนี้ เตียงมันเละเทะไปหมดนะ ใครทิ้งเตียงไว้แบบนี้เนี่ย นั่นคือห้องของเราหรือเรามาที่ห้องคนอื่นวะ Family Album ดูหน่อยไหม มีรูปของแกะที่กำลังอ่อนเยาว์อ่อนกับเด็กๆกับพ่อแม่ของเขา พวกเขาดูเหมือนฉันเลยนะ รูปของใครบางคนรู้สึกเหมือนกับว่าฉัน หน้าตาเหมือนฉัน ติ๊กตอก ติ๊กตอก โอเคทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวลองเปิดประตูดูว่าได้ปะ ประตู ฉันจะได้ออกไปจากที่นี่สักที โอ้โอ นั่นคือฮิปโปไลท์งั้นเราคือปิปป้าใช่ไหม เราตาแดง ใครบางคนที่มีใบหน้าของฉันจ้องมองฉันกลับมา ฉันกำค้อนไว้แน่น เอากูไปหยิบค้อนตอนไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันเหวี่ยง ด้วยแรงทั้งหมดที่ฉันมี มันหยุดขยับ เขาตายแล้ว ฉันจะได้เป็นอิสระสักที ฉันเป็นอิสระ อะดิ เอ๊ะ ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้ลืมเซฟ อ๋อ นี่ได้ค้อนแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่เราหยิบค้อนมาแล้วเนาะ ฉันถูกติดอยู่ในนี้ เหมือนกับว่าอยู่ในกรอบรูป เธอคงคิดสินะว่าจะทิ้งฉันไว้ที่นี่ เหมือนกับว่าฉันเป็นแค่เงากระจกของนาย เธอทิ้งฉันไว้คนเดียวให้ฉันทรมานอยู่ในนี้ เหมือนกับอยู่ในนรก ฉันเหนื่อยนะ กูโดน กูโดนฮิปโปไลท์ยืนล่า แบบขโมยร่างเหรอ หรือยังไงวะ ฮิปโปไลท์โผล่มา ฮัลโหล ฮะ ฉันกำค้อนในมือของฉันไว้แน่น น่ะน่าอะไรเนี่ย ไม่ทันแล้วจ้า ฮิปโปไลท์กูเตะ มันมีแค่ค้อนชิ้นเดียว แล้วก็มีตัวฉัน แล้วก็มีแกแค่ตัวเดียว มันมีค้อนอยู่หนึ่งค้อน แล้วมันก็มีแกแค่ตัวเดียว ย้ำประโยคเดิม อุ้ย มีแค่ฉันแค่คนเดียว ได้แบดเอ็นอีกหนึ่ง ยังคงปฏิปต่อไม่ได้แฮะ ว่าเดี๋ยวพยายามหยิบค้อนให้ได้ก่อน โอเค อันนี้คือเราเจอขวานกับเจอ อ่า กุญแจ เดี๋ยวจะลองเอากุญแจไขกับกล่องอะไรไอ้หนังสือดนตรีนี่ดู มันคือไดอารี่ เอาใช้ไม่ได้แฮะ แล้วก็เตียงมันนอนได้ เดี๋ยวลองนอนในเตียงดู ไม่แน่นะการนอนสักหน่อยอาจจะช่วยฉันได้ ฉันหวังว่าฉันจะได้ตื่นขึ้นมานะ เมากู สวัสดีค่ะฮิปโปไลท์มาอีกแล้ว ฉันจ้องมองไปอีกฝั่งตรงข้าม ฉันไม่รู้นะว่าทำไมคนแปลกหน้าถึงได้มีทั้งเสียงและใบหน้าที่เหมือนกับฉัน ร่างกายของฉันมันขยับไปด้วยตัวเอง ขยับตามตัวของเขาที่เขาขยับ แหม นายนี่ดูเหนื่อยนะ อืม สงสัยจะอาบน้ำหน่อยไหมล่ะ เผื่อมันจะช่วยได้นะ ไม่ เดี๋ยวก่อนกลับมานะ เธอจะทิ้งฉันมันเร็วมากเลย เดี๋ยวนะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันเป็นใคร เมื่อกี้คือ Good End เหรอ เมื่อกี้คือ End ไหนวะ เอ้ย เราต้อง โอเค อันนี้เรายังไม่ได้ค้อน นี่เราเจอกุญแจ เอากุญแจไปไขกับไอ้รูปภาพอันนี้ ปึ๊บ เข้าไปเลย เพราะว่าถ้าเกิดเรากำค้อนไว้ ถ้าเกิดเรากำค้อนไว้แล้วเรามาที่ห้องนี้ก็จะจบที่เราเอาค้อนทุบนางอยู่ดี คุบฮิปโปไลท์ ยังคงงงอยู่แฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เอาล่ะ เราพยายามออกจากห้องไปแล้ว โอเค เราเจอหน้ากัน แว่เมาส์ บางคนที่มีใบหน้าเหมือนฉันจ้องมองฉันกลับมา นะ นายเป็นใครน่ะ ฉันคือใคร น่าจะเป็นที่เกมแล้วล่ะ ตัวเว็บไซต์บอกว่ามีสี่ สี่ฉากจบหลักเป็น Bad End สอง แล้วก็ Good End สอง และที่เราได้มาคือน่าจะมี Good หนึ่งในนั้นน่าจะมี Good End แต่นางคงจะเขียนเป็น Bad End ไว้ เป็นเหมือน True Ending พอไปนั่งดูแล้วมันมีสี่ฉากจบหลักแล้วที่เราได้กัน แต่ยังคงงงว่าตัวละครที่เราเล่นน่ะ เราคือปีศาจในกระจกหรือเปล่าที่พยายามออกมาจากกระจก หรือเราคือคนที่ถูกขโมยร่างไป เราคือคนที่ถูกขโมยร่างไปแล้วก็พยายามเอาร่างของตัวเองคืน โดยการเอาออกไปจากกระจกนั้น แล้วเอาค้อนทุบตัวหลักให้ตาย นึกไม่ออกค่ะว่าเราคือฝ่ายดีหรือเราคือฝ่ายเลว เพราะนางจำตัวเองไม่ได้ กำลังคิดอยู่ว่ามันอาจจะเป็นเหมือนในเชิงสัญลักษณ์ว่าการที่ตัวเองทะเลาะกับตัวเอง แต่ดูเหมือนไม่น่าใช่แฮะ อาจจะเป็นในกรณีที่แบบยืมขโมยร่างกันมากกว่า ปีศาจที่ขโมยร่างเรามาขโมยร่างเขาหรือไม่เขาเขาขโมยร่างเราแล้วเราต้องการร่างคืน ถือว่ายังงงเล็กน้อยเพราะมันยังไม่เคลียร์ ไอ้กระดาษบนพื้นน่ะถ้ามันมีคำพูดที่เคลียร์กว่านี้อย่างไอ้ตัวที่มันขีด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 อะถ้าเราแบบหาไขปริศนาแล้วเรารู้ว่ามันพูดว่าอะไรอาจจะรู้กว่านี้ เพราะว่ามันขีดเยอะเกินจนไม่สามารถเดาได้ว่ามันคือคำพูดว่าอะไร แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่ารักดี งานอาร์ตสวยดี โอเค งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ ปะบาย